ขอบคุณไอ้
โอ้
ไอ้ฮ้องเพลงอย่างอีกปะ
อาจารย์มือแสกเข้ารอดวะ
รอดรอดรอด แต่ว่าความฝันของผมแบบผมเคยฮ้องตะกี้ผมฮ้องอ้ายมีเหตุผล ไว้ตะกี้ตอนเป็นหมอลำเนาะร้องเพลงอ้ายมีเหตุผลก่อนเปิดคอนเสิร์ต ความฝันจากครั้งหนึ่ง อีหลี ขอร้องด้วยได้ไหมครับลิขสิทธิ์เป็นไงครับ
ไม่มีเดี๋ยวผมจ่ายให้ผมจ่ายให้
โอเค อยากร้องเพลง
ขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนบรรยากาศคอนเสิร์ต
โอ้ยบ่รบกวนดอกเห็นบ่คนบอกว่าบ่รบกวน
อยากร้องเพลงกับอ้ายไหมวะ
แม่นครับ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
อ้ายมีเหตุผลครับ
มากระมา
เพลงที่ดังเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ฮะ
เพลงที่ดังเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ไม่มี แสงจันทร์ศรีนครินทร์เอาลงเลยครับถ้าใครมาคิดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
โอเค
ห่วยเล่นเป็นยังบ่ยังเนี่ย